คงความสวย ความสาว ความขาว ให้ยาวนานดังใจปรารถนา ด้วยคุณค่ามหัศจรรย์ของไฮดรอกซีไทโรซอลจากน้ำมันมะกอกคุณภาพสูงที่สุดในโลก ขั้นตอนการได้มาของน้ำมันมะกอกคุณภาพสูงสุด 1. สายพันธุ์ที่ปลูกต้องเป็นสายพันธุ์พิคูอัลจะให้ปริมาณไฮดรอกซีไทโรซอลและสารสำคัญอื่นๆสูงสุด 2. ปลูกห่างกันเพื่อไม่ให้แย่งอาหารและแสงแดด 3. ไม่ใช้ระบบชลประทาน ไม่รดน้ำ ต้นมะกอกที่ขาดน้ำจะสร้างสารสำคัญเพิ่มขึ้น 4. ปลูกแบบออร์แกนิกไม่ใช้ปุ๋ยเคมีทำให้ลูกไม่ดกไม่แย่งอาหารกันจึงให้สารสำคัญสูงสุด 5. เก็บลูกมะกอกด้วยมือในช่วงเวลาที่เปลือกเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีม่วงเท่านั้น หากเก็บเกี่ยวด้วยเครื่องจักรจะได้มะกอกที่ดิบหรือสุกเกินไปสารสำคัญจะน้อยกว่านับ10 เท่า 6. ลูกมะกอกที่เด็ดจากต้นต้องรีบนำเข้าสู่กระบวนการทันทีภายใน 12-24 ชั่วโมง 7. บีบมะกอกอย่างช้าๆด้วยกรรมวิธีบีบเย็นห้ามอุณหภูมิสูงกว่า 27 องศาเซลเซียส 8. ห้ามเติมน้ำเพื่อช่วยในการแยกน้ำมันออกมาเพราะสารสำคัญคือไฮดรอกซีไทโรซอลซึ่งละลายได้ทั้งในน้ำและน้ำมันจะสูญเสียไปกับน้ำเรียกกระบวนการนี้ว่า Synolia Method 9. เก็บรักษาน้ำมันทรงคุณค่าในถังสูญญากาศไม่โดนออกซิเจนไม่โดนแสง น้ำมันมะกอกออร์แกนิก extra virgin ทั่วไปที่ไม่ได้ผ่านกระบวนการ 9 ขั้นตอนดังกล่าวจะมีปริมาณสารสำคัญน้อยกว่าหลายสิบเท่าน้ำมันมะกอกออร์แกนิก extra virgin ที่ผลิตโดยผ่านกระบวนการ 9 ขั้นตอนถูกผลิตขึ้นเป็นพิเศษไม่สามารถหาซื้อได้ทั่วไป ชาวเมดิเตอร์เรเนียนเช่นสเปนอิตาลีกรีซจะตายจากโรคหัวใจน้อยกว่าคนอเมริกันถึง 40% และเป็นโรคเบาหวานโรคมะเร็งน้อยกว่าอีกด้วยสาเหตุเพราะการรับประทานน้ำมันมะกอกคุณภาพสูงนั่นเอง สาวสเปน อิตาลี กรีซ ได้รับยกย่องว่ามีผิวขาวสวยที่สุด เพราะรับประทานน้ำมันมะกอกเป็นประจำทุกวัน ไฮดรอกซีไทโรซอล สารมหัศจรรย์ทรงพลังที่สุด เป็นสารสำคัญที่มีมากในน้ำมันมะกอก ไฮดรอกซีไทโรซอลมีโมเลกุลขนาดเล็กมาก ออกฤทธิ์รวดเร็ว หลังรับประทาน 7 นาทีจะปรากฏในกระแสเลือด หลังทาที่ผิวหนังเพียง 10 นาที ก็จะกระจายตัวเข้าไปในเซลล์ผิว และเซลล์สร้างคอลลาเจนไฟเบอร์ กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนไฟเบอร์เพิ่มขึ้น บทบาทของไฮดรอกซีไทโรซอล 1. เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีฤทธิ์แรงมาก เหนือกว่าแกมมาโอริซานอล 10 เท่า เหนือกว่าวิตามินซี 166 เท่า 2. เพิ่มการสร้างกลูตาไทโอนได้มากกว่าสารทุกชนิด ภายใน 1 ชั่วโมงหลังรับประทาน ระดับกลูตาไทโอนในเลือดจะสูงขึ้นถึง 58% ขณะที่เวย์โปรตีนเข้มข้นเพิ่มได้เพียง 30% เพียง 4 แคปซูลจะเพิ่มระดับกลูตาไทโอนในเลือดได้ สูงกว่าการรับประทานกลูตาไทโอน 3,000 มิลลิกรัม การมีกลูตาไทโอนสูงขึ้น เป็นคำตอบสำคัญในการชะลอความแก่ คงความสาวให้ยาวนาน สร้างผิวขาวผุดผ่อง เพิ่มประสิทธิภาพการขจัดสารอนุมูลอิสระ ขจัดสารพิษ เพิ่มภูมิคุ้มกัน ป้องกันบำบัดโรคเรื้อรัง ได้มากกว่า 100 โรค กลูตาไทโอนยังมีบทบาทสำคัญในการสร้างและซ่อมแซมหน่วยพันธุกรรม หรือ DNA สร้างโปรตีน สร้างโพรสตาแกลนดิน สร้างเอนไซม์หลากหลายชนิด ส่งเสริมการทำงานของวิตามินซี วิตามินอ e, และโคเอนไซม์ Q10 ช่วยให้อวัยวะทุกระบบทำงานประสานกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นกลูตาไทโอนจึงมีความสำคัญยิ่งยวด เพื่อการอยู่รอดของเซลล์ คงความอ่อนเยาว์อย่างยั่งยืนในทุกเซลล์ทุกอวัยวะ กลูตาไทโอนจะเริ่มลดลงหลังอายุ 20 ปี เมื่ออายุ 50 ปี จะลดลงเหลือเพียง 50% ของตอนอายุ 20 ปี มีความสัมพันธ์โดยตรงกับความแก่ การคงระดับกลูตาไทโอนให้อยู่ในระดับสูง จะชะลอความแก่ได้อย่างแน่นอน สามารถคงความหนุ่มสาวให้ยาวนานดังใจปรารถนา 3. ลดการสร้างเม็ดสีได้ถึง 80% เหนือกว่าสารทุกชนิด สร้างผิวขาว สวย สดใสอย่างเป็นธรรมชาติ 4. ลดการเกิดโรคเบาหวานได้ 51% และป้องกันภาวะแทรกซ้อนของโรคเบาหวาน 5. ป้องกันและยับยั้งการเติบโตของเซลล์มะเร็ง 6. เพิ่มการเผาผลาญแป้งและไขมัน ช่วยลดน้ำหนัก 7. ลดการเกิดโรคหัวใจ อัมพฤกษ์ อัมพาต ได้ถึง 40% กรดไขมันโอเมก้า 9 มีมากที่สุดในน้ำมันมะกอก สูงสุดถึง 80% ขณะที่น้ำมันทานตะวันมี 19% น้ำมันถั่วเหลืองมี 22% น้ำมันปาล์มมี 37% น้ำมันรำข้าวมี 39% กรดไขมันโอเมก้า 9 กรดไขมันชั้นเลิศที่ถูกลืม ประโยชน์ของกรดไขมันโอเมก้า 9 1. ดีที่สุดในการให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวและผม เพราะไขมันที่ผิวหนังและเส้นผมมีคุณสมบัติใกล้เคียงกับกรดไขมันโอเมก้า 9 มากที่สุด 2. ปรับสมดุลของกรดไขมันโอเมก้า 3 และ 6 3. ปกป้องไขมันจากการจู่โจมของสารอนุมูลอิสระ เท่ากับปกป้องทุกเซลล์ของร่างกาย เพราะในทุกเซลล์มีไขมันเป็นส่วนประกอบ 4. ลดการอักเสบ ลดการหดตัวของหลอดเลือดและหลอดลม 5. ลดความดันโลหิต 6. ลดไขมันชนิดเลว LDL เพิ่มไขมันชนิดดี HDL 7. ป้องกันโรคหัวใจ อัมพฤกษ์ อัมพาต มะเร็ง และโรคเรื้อรังอื่นๆ คงความสวย ความสาว ความขาว ให้ยาวนานดังใจปรารถนา ด้วยคุณค่ามหัศจรรย์จากน้ำมันมะกอก คุณภาพสูงที่สุดในโลก